ทุกคนเคยรู้สึกไหมคะว่าในบางครั้งเนี่ยเมื่อไหร่ที่มีพายุมรสุมเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะจนบางครั้งก็หาความสุขได้ยากซะเหลือเกิน บางทีก็รู้สึกเหมือนว่ามองหาความสุขทำไมมันไกลจังซินดี้มีวิธีแล้วก็มีคำตอบที่อยากจะให้นะคะ ในการหาความสุขเบื้องต้นนะคะ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องหาได้ไกลจากที่ไหนเลยนะคะ ในบางครั้งสิ่งที่ทำได้นะคะ เบื้องต้นเลยคือการเข้าใจอารมณ์ตัวเอง เราทุกคนทราบไหมคะว่าพื้นฐานของการเข้าใจอารมณ์ของตัวเองคืออะไร พื้นฐานของการเข้าใจอารมณ์ขั้นตอนอันดับแรกเลยนะคะ คือการที่เราค่อยๆ กลับมาสำรวจว่าในช่วงที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาในชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกแย่ และการรู้สึกแย่นั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นความรู้สึกเศร้าเรื้อรังนะคะ ในบางทีอาจจะมาในรูปแบบของความกดดันในตัวเองมากเกินไป หรือในบางทีการเข้าหาสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นชินหรือต้องอยู่ภายใต้ความกดดันนานๆ ก็สามารถทำให้เกิดภาวะอารมณ์ที่ไม่มั่นคงได้ ยิ่งถ้าเราพยายามตัดสินที่จะกดอารมณ์นั้นเอาไว้ มันก็ยิ่งทำให้การใช้ชีวิตนั้นมองหาความสุขได้ยากขึ้นนั่นเองค่ะ พื้นฐานของการเข้าใจอารมณ์ตัวเองทำให้เราสามารถกล้าที่จะปลดปล่อยอารมณ์พื้นฐานของเราได้ และจะสามารถดึงอารมณ์จริงๆของเราออกมาได้หลังจากนั้น นอกจากการเข้าใจตัวเองแล้วนะคะ มันยังมีเรื่องราวและข้อดีต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับความเศร้านานๆ ในส่วนของวิธีการหาความสุขเพิ่มเติมที่สามารถหาได้ใกล้ๆตัวนะคะ สามารถทำได้ซินดี้จะให้อย่างน้อยสามข้อละกัน วิธีที่หนึ่งนะคะที่ซินดี้จะค่อนข้างชอบมากๆเลยคือ ถ้าเรามีโอกาสได้คุยกับคนใกล้ตัว สามารถที่จะเลือกระบายความรู้สึกอารมณ์นั้นได้ อย่างไม่ถูกตัดสิน หรือรู้สึกปลอดภัยเวลาที่ได้ระบายอารมณ์พวกนั้น เดี๋ยวความรู้สึกสงบใจมันก็ขึ้นมา แล้วความสุขเพิ่มเติมก็สามารถหาได้หลังจากนั้น อันที่สองถ้ามีโอกาสได้ดูแลตัวเอง หรือว่าเพิ่มความรู้สึกหรือต้นทุนเชิงบวก เพิ่มคุณค่าในสิ่งที่รู้สึกว่าทำไปแล้วรู้สึกดีกับตัวเอง เพิ่มความภูมิใจและความพอใจให้กับตัวเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งต้นทุนที่สามารถทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้เช่นกันค่ะ อันดับที่ สาม ถ้ารู้สึกว่ามันท่วมท้นเกินไป เรายังคงสามารถไปเดินที่สวน หรือว่าออกไปเดินหาธรรมชาติ หรือออกไปกินอะไรอร่อยๆ มันก็ช่วยที่ทำให้เราสามารถรู้สึกดีขึ้นได้ เพราะการอยู่กับปัจจุบันขณะผ่านปลายประสาททั้ง ห้า เป็นหนึ่งต้นทุนที่สามารถทำให้เราอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายขึ้นค่ะ หรือในบางกรณีถ้ารู้สึกว่าท่วมท้นเกินไปจนไม่สามารถรับมือกับภาวะอารมณ์ตัวเองได้ บางครั้งการมาหานักสุขภาพจิตหรือนักจิตวิทยาที่ Mental Well Clinic ก็สามารถเข้ามาดูแลสุขภาพจิตตัวเองได้ที่นี่เช่นกันค่ะ